พี่เตนน่ารักมาก Oh my god ช็อตนี้น่ารักมาก พี่น้องเตนคือน่ารักมาก พี่น้องเตนแบบน่ารักมากแบบ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของปอนะคะ ก็ตามคลิปเนาะวันนี้ พี่น้องเตนก็ได้ทำการปล่อย MV โซโล่ออกมาแล้วนะคะ เราขออนุญาตเรียกพี่เตนว่าพี่น้องเตนนะคะ พี่เตนเป็น member ใน nct นะคะ แบบว่าเต้นเก่งมาก แล้วก็เป็นหนึ่งใน main ของเรานะคะ ก็นั่นแหละค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิป React เพราะว่านานๆพี่เตนเขาจะมี solo comeback นะคะอันนี้นะคะขอ tie-in ร้านเสื้อแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเสื้อที่เปาใส่ก็คือมาจากร้านของเปานะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะทุกคน โอ้ยมาแล้วก็คือแบบทวิตตอนนี้เราแบบเด้งหนักมากนะคะทุกคน คาดว่าแบบแจ้งเตือน MV ของพี่น้องเตนนะคะมัน <gasps> มาแล้วหรือยังมันเขาบอกว่าเขาลงมาแล้วทุกคน เราก็จะไปเริ่มกันนะคะ คือ เอส เอ็ม ปล่อยตอนหกโมงที่เกาหลีนะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงที่ไทยนะคะ เราจะไม่เลิกรักทำเพลง โอเคค่ะ อุ้ยสายตา ชอบเสียงพี่เตนมากอะ ว้าว ใครอะ อ๋อแดนเซอร์ ว้าว เดี๋ยวเสื้อลายเสือ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เสื้อลายเสือพี่น้องเตนเป็นแมวอืม โอ้ยพี่เตนยิ้มอ่ะน่ารัก ว้าว ชอบความทรัคแบบข้างหลังมากเลย โอ้ยพี่น้องเตน โอ้ยน่ารัก โอ้ยพี่น้องเตนคือน่ารักมาก พี่น้องเตนแบบน่ารักมากแบบ ว้าว Oh my god his new hair. น่ารักอ่ะ คือดูไปยิ้มตามไป MV เวอร์ Oh my god ทุกคน โ Oh my god sexy อุ้ยพี่เตนล์น่ารักอ่ะ คือแบบดู เอ็ม วี นี้แบบโลกสดใสมากทุกคนอะ คือตอน teaser โบคิดว่ามันจะออกมาแบบแนวเซ็กซี่แต่คือแบบทำไมเราดูแล้วแบบคือโอเคเสื้อเซ็กซี่นะแต่ว่าดูแล้วแบบมันยิ้มตามตลอดเต้นแบบน่ารักตลอดเขาแบบนุบนิบตลอดนะคะทุกคนคือเขาโตกว่าเรานะแต่ว่าเราจะชอบเรียกพี่เตนว่าพี่น้องเตนเพราะว่าแบบด้วยความแบบความน่ารักของเขา ว้าว เอ้ยแต่ว่าตรงตะกี้ที่เป็นแบบที่เป็นแกลเลอรี่อะทุกคนมันก็เหมาะกับพี่เตนนะพี่เตนแบบวาดรูปสวยมาก โอ้โห โอ้ โอ้ my god เดี๋ยวนะ เสื้อเสื้อเสื้อนี้แบบพี่เตนออกแบบเองป่ะทุกคน อุ้ยช็อตตะกี้คือมันมี close up อะทุกคนมันช็อตพี่เตนนะคะแล้วแบบมันน่ารักมากเลย โอ้ ว้าว น่ารักอะเวลาพี่เตนยิ้มทีนึงคือแบบน่ารักมาก โอ้ my god เสื้อ โอ้ยน่ารักตะกี้เดี๋ยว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  ช็อตนี้น่ารักมากแบบตอนช็อตช็อตจะจะเอ๋อะทุกคนมันแบบพี่เตนน่ารักมากพี่เตนน่ารักมาก โอ้ยน่ารัก โอ้ my god น่ารักค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับ เอ็ม วี Paint Me Naked ทุกคนไปฟังกันด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะแบบ เมนฉันทำไมน่ารักขนาดนี้เนี่ย น่ารักค่ะทุกคนก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะก็คือแบบถึงเห็นความสดใสของพี่เตน energy พี่เตนคือแบบล้นหลามมากความสดใสพี่เตนคือมาเต็มความน่ารักคือแบบแล้วคือแบบพี่เตนเต้นแบบ ชุด เอส เอ็ม ไปปั่นวิวกันด้วยนะคะทุกคนยังไงสำหรับคลิปนี้ปอไปแล้วค่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะคลิปนี้ปอไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย โอ้ยทุกคนมันน่ารักมากไปดูกันเถอะไปปั่นวิวกันเถอะทุกคนน่ารักจริงทุกคนไปดูเถอะ